เทรนด์ตัวที่ ห้า การประหยัดเวลาหรือว่า time saving ครับ การประหยัดเวลาคือเวลาเนี่ยตอนนี้สำคัญมากนะครับ ซึ่งมันก็แปลกนะเพราะพี่จะบอกว่าเมื่อกี้เธอบอกว่าคนเราขี้เกียจมากขึ้น แต่ดูเทรนด์ตัวนี้ทำไมมันดูตรงกันข้ามนะครับดูเราอยากจะประหยัดเวลา ใช่ครับเราขี้เกียจมากขึ้น เราไม่อยากทำอะไรเท่าไหร่หรอก แต่เวลาของเราเนี่ยเรายังเห็นคุณค่าของเวลาอยู่เหมือนเดิมนะครับ โดยเฉพาะในยุคนี้ที่มันมีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นเหลือเกิน ผมมั่นใจครับคุณเองก็ยุ่งตลอดทั้งวันคล้ายๆกับผมด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับธุรกิจค้าปลีกเนี่ยสิ่งที่เราพบครับคือทุกธุรกิจค้าปลีกเริ่มปรับตัวทำ roadside pick up นะครับหรือว่าการรับผลิตภัณฑ์ได้ข้างถนน หรือว่าการที่เรารับผลิตภัณฑ์จากลานจอดรถนะครับไม่ต้องลงจากรถแล้วก็เอาผลิตภัณฑ์ใส่เข้ารถของเราเลย คือหลาย ๆ ธุรกิจทำแบบนี้นะครับ work ด้วยดีด้วยนะครับแล้วผมมั่นใจว่าทางด้านธุรกิจของคุณก็เริ่มมี roadside pick up ด้วยเหมือนกัน แต่บางองค์กรครับอย่างเช่น Starbucks ครับ Starbucks เขาเริ่มเปลี่ยนแปลงบางสาขาของเขาแล้วครับ บางสาขาของ Starbucks เนี่ยเขาแปลงเป็นสาขาที่เราเรียกว่า Pick Up Starbucks Pick Up สาขาเหล่านี้จะเล็กหน่อย แล้วจะโฟกัสทางด้านเรื่องของ delivery นะครับเป็นเป็นเรื่องเรื่องแรกเลย เรื่องที่ สอง คือลูกค้ามารับผลิตภัณฑ์จากหน้าร้านนะครับหรือว่าเป็นเป็น roadside pick up นะครับอันนี้คือตัวที่ สอง แล้วก็ retail walk in มีบ้างครับ แต่เป็นอันดับที่ สามสำหรับร้านสไตล์ pick up ครับโอเคแต่ว่า รายละเอียดภายในผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วเขาเขาเริ่ม test ที่เมืองจีนก็เริ่มมีแล้ว เริ่ม test ที่แคนาดาด้วยนะครับโอเคเพราะลองลองลองดูข้อมูลทางด้านนี้ว่า Pick up ของ Starbucks เขาเขาเขาเป็นยังไงเขามัน work ไหมเออตอนที่แปลงเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าหลาย ๆ ที่นอกจากว่าสามารถรับผลิตภัณฑ์จากข้างถนนได้ หลาย ๆ ธุรกิจครับ ก็เริ่มปรับเริ่มปรับธุรกิจของตนเอง ให้ อำนวยความสะดวกกับคนที่ต้องต้องใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ ตัวอย่างครับอย่างเช่นผู้สูงวัย กลุ่มผู้สูงวัยครับ เขาอยากจะเดินทางไปทำอะไรยังไงก็ตาม ผมมั่นใจเลยครับลำบากลำบากกว่าผมต้องเดินทางแน่ ๆ เลยนะครับ แต่ว่าหลายซูเปอร์มาร์เก็ตหลายร้านค้าก็จะมีระยะเวลาที่เขาเรียกว่า senior only นะครับให้ผู้สูงวัยมาช้อปปิ้งในช่วงเวลานั้นนะครับ แล้วคนอื่นถ้าเกิดคุณอายุต่ำกว่า หกสิบ เนี่ย คุณห้ามเข้าไปช้อปปิ้งในช่วงเวลานั้นโอเคอำนวยความสะดวก แล้วก็ประหยัดเวลาให้กับกลุ่มผู้สูงวัยครับ ก็เป็นเป็นแคมเปญที่ work นะครับ เป็นกลยุทธ์ที่ work สำหรับหลาย ๆ องค์กรเลย เทรนด์ตัวต่อไปครับ คือ power to the customer แปลว่าอำนาจนะครับ ปัจจุบันอำนาจตอนนี้อยู่ในมือของผู้บริโภคครับ แล้วในปี ส องพันยี่สิบ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วย เราได้เจอหลักฐานในเรื่องนี้เยอะมากเลยครับ คือถ้าเกิดคุณได้ตามข่าวต่างต่างประเทศนะครับจะมันจะมีการประท้วงกันเยอะมากๆในหลายๆประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาวะโลกร้อนครับคนมารณรงค์ว่าเฮ้ยเราต้องตระหนักเรื่องนี้มากขึ้น เราต้องดูแลเรื่องนี้ดีดีขึ้นนะครับ เราเราเราห้ามมองว่าเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องเล็กนะครับ เรื่องของสิทธิการใช้ปืนนะครับตอนนี้ในเมืองไทยไม่ค่อยมีปัญหาเยอะ แต่ว่าต่างประเทศเนี่ยบางประเทศ อย่างเช่นอเมริกานะครับ คนชอบยิงกัน เพราะว่าปืนหาง่ายที่ที่สหรัฐอเมริกานะครับเขาเขาก็ประท้วงกันเรื่องนี้ด้วย หรือว่าเรื่อง Black Lives Matter นะครับ หลังจากที่ George Floyd ได้เสียชีวิตไปนะครับ ก็คือเรื่องของ Black Lives Matter ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมมั่นใจเลยว่ามีผลกระทบกับทางด้านคนทั่วโลกเลยครับ แต่ว่าเราก็เริ่มเห็นแบรนด์ทำสิ่งที่เหมาะสำหรับสังคมนะครับทำตามสิ่งที่ผู้บริโภคเชื่อว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดี อย่างเช่น Ben and Jerry นะครับ มีไอติมรสใหม่ชื่อว่า Justice Remix นะครับ Justice Remix แปลว่าอันเนี้ยเขาทำไอติมรสนี้ขึ้นมาตามเรื่องของ Black Lives Matter นะครับว่าทางด้านของตำรวจเราคงต้องมาตรวจสอบรายละเอียดของตำรวจที่สหรัฐละเอียดมากกว่าเดิมนะครับ เพราะไม่อยากให้เคสอย่างเช่นจอร์จฟลอยด์เกิดขึ้นมากขึ้นในอนาคต แล้วก็ Nike นะครับเขาบอกว่าเนี่ยแทนสโลแกนเขา just do it รอบนี้เขาว่า just don't do it don't do it ว่าเขา Nike ไม่อยากให้เราทำอะไร Nike ไม่อยากให้เราเหยียดสีผิวคนครับ แต่ว่าการเหยียดสีผิวอย่าอย่าไปทำนะครับ แล้วก็ในเมืองไทยเองครับ ทางด้านของ branding ของของแบรนด์ Yonex นะครับ ตอนที่อยู่ในโอลิมปิกเนี่ยโอ้เราก็ได้feedback มาดีๆ เยอะๆเลยนะครับโอลิมปิกรอบนี้ โอเคแปลว่าเรื่องของอำนาจอยู่กับผู้บริโภคแล้วครับตอนนี้